สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าแพรช่องวิถีภูไท channel เด้อค่ะ วันนี้ป้าแพรมาเฮ็ดเมนูนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาใน ปลาในลูกชายไปลงเบ็ดมาจ้ะพี่น้อง ปลาในแม่ไข่ อุ้ย หนักเกือบ 2 โลเนาะ เพิ่นว่าหนักโล 7 จ้ะนี่นะ ป้าก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเลยจ้ะนี่นะ บัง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 ล่ะ ไปเอาตะไคร้หลังบ้านป้ามา แต่ตะไคร้ก็ใหม่ๆ มาหั่น มาหั่นหยาบจ้ะ หั่นหยาบ ซอยๆ โขลกหั่นหยาบ เสิร์ฟกระเทียม ตะไคร้ กะละเครื่องปรุง มีเกลือ มีซอสหอย ซอสฝาเขียวจ้ะ ปลาชูรสจ้ะ เครื่องปรุง แล้วเฮามาชิมเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง เฮาคนๆ แล้วก็มาชิมเบิ่ง เพราะว่าจางเค็มเฮาก็จะได้รู้จักจ้ะ คือมันแซ่บไว้แต่ตอนนี้เลยจ้ะ แล้วเฮาค่อยเอาปลาลงหมัก อันนี้ก็ป้าหมักประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ หรือ 30 นาทีก็ได้ แล้วแต่จ้ะพี่น้อง นี่นะ เครื่องที่ป้าละนึ่งนำจ้ะ มีผักจ้ะ กะหล่ำปีจ้ะ ผักขม ผักบ้านๆ เฮาจ้ะพี่น้อง ผักกันจอง หรือว่าเพิ่นบางหม่องเพิ่นก็ฮ้องผักพายเนาะ แล้วก็ไอ้มะลินไม้หรือมะลินฟ้าจ้ะ อันนี้นะป้าซอยๆ แล้วป้าไปแช่น้ำ น้ำสีเขียวๆ เพิ่นก็สิออกจ้ะ ป้าว่าคือสิมีขมปานเลยจ้ะ แต่ถ้าผู้ใดมักขมก็ไม่ต้องแช่ก็ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วป้า แจ่วที่กินกับน่ะ ป้าสิเฮ็ดแจ่วซ้อมมือแบบผู้ไทยเลยจ้ะ นี่น่ะ แจ่วพริก มีพริกป่นจ้ะนี่น่ะ เป็นแจ่วพริก พริกโคบ้านเฮานี่ละจ้ะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็ผักโบ ผักโบต้นหอมก็เฮาซอยๆ จ้ะ แล้วก็ไปโขลกให้ละเอียด ต้องโขลกให้ละเอียดจ้ะ แล้วก็พร้อมทั้งเครื่องปรุง มีน้ำปลา ชูรส ปลาแดกจ้ะ เสิร์ฟ แต่เพิ่นมีมักปลาแดกก็ไม่ต้องเสิร์ฟ แต่ว่าเสิร์ฟนี่สิแซ่บจ้ะ เพราะว่าปลาแดกป้าสิแบบแซ่บจ้ะ นัวหอม เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าเตรียมวัตถุดิบลงก่อนจ้า ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้ผักสุกได้กำลังพอดีเลยค่ะ เบิ่งปลาป้าเนาะ นี่ปลาก็สุกแล้ว อ้าว เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงนำเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวนำป้าเด้อจ้า วันนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปลาก็สุกแล้วนะ โอ้ย แจ่วซ้อมมือจ้ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำป้าเด้อพี่น้องเด้อ ผักกะหล่ำเด้อพี่น้อง มาครบเครื่องพี่น้องเอ้ยมาเด้อ พี่น้องได้ข้าวเที่ยงก็เพนเลยกินเนาะมื้อนี้นะ ข้าวกับเต็มกล่องจ้ะ ข้าวเหนียวใหม่นึงเต็มกล่องจ้ะพี่น้อง มาหลินฟ้าจ้ะพี่น้องหลินฟ้าหลินไหม เฮาอย่านึ่งก็ได้เฮาอย่านี้ก็ได้จ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แจ่วซ้อมมือเพื่อจะได้เห็นก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ผักขมบ้านเฮาจ้ะนี่นะ อันนี้ผักกันจองหรือว่าผักไผ่จ้ะพี่น้องผักกันจองยอดอ่อนๆจ้ะนี่ ผักกันจองหรือว่าผักพายปลอดสารจ้ะพี่น้อง แจ่วซ้อมมือแซ่บแซ่บแซ่บ กินไข่จ้ะพี่น้องไข่ปลามาเด้อพี่น้องเด้อไข่ปลาใน ปลาในนี่ไข่เพิ่นสิหลายหลายจ้ะพี่น้องมึง ไข่เพิ่นสิร่อนใหญ่พี่น้อง มัน มักครึ่งได้พอดีเลยจ้ะ กะหล่ำปี แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ผักอันนี้ก็สีขมๆจ้ะ ผักขมเพิ่นสิหวานจ้ะนี่นะ เดี๋ยวป้าแพรว่าสิออมซื้อหอยอยู่จ้ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งป้าแพรเอ็ดกับข้าวเด้อจ้ะต่อไปนี้นะ ออมผักขมแซ่บจ้ะนี่นะ ลูกชายเพิ่นมักหลายจ้ะผักขมนี่นะ ของมักเพิ่น เนื้อพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยนะหวานปลาก็หวานหวานสดเนาะเนี่ยปลาแบบ ปลาห้วยบ้านเฮาปลาสิจ้อยจ้ะผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นว่าปลาจ้อยนี่คือปลาแซ่บจ้ะพี่น้อง ถูกกลางเด้อ เสียกลางก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะพี่น้อง ผักพาย กินกับตำบักหุ่ง กินสดก็ได้จ้ะ ผักพาย ผักบ้านเฮาทั้งหมดนี่นะ อยู่ไฮ่อยู่นาบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย ซุหม่องซุบ่อน กินข้าวนำเดียว กินข้าวนึ่งปลาแจ่วซ้อมมือป้าแพรเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะเฮ็ดเห็นก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง หวาน เห็นเฮานึ่งหึงหลาย หรือว่าลวกหึงหลาย เพิ่นก็สิเปื่อยจ้ะนี่นะ เอาอ่อม อ่อมแล้วเสิร์ฟหอยนะ โอ้ย แซ่บจ้ะนี่นะ เพิ่นมักหมูก็เสิร์ฟหมูก็ได้จ้ะ กินคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ยามโซ่กินเพิ่นน่ะมีเฮอซ้า กินแล้วสิกินได้เลย มันจะหยุดจ้ะพี่น้อง คุยหลายๆ แซ่บๆ กินไข่อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ปลาพี่น้องเอ้ย กินก็กินผู้เดียวพี่น้อง มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ